นูแนะนำนะคะ ข้าวผัดฟักทอง ข้าวผัดฟักทองนะคะ ไม่ใช่ผัดฟักทอง อันนี้น้ำปลาพริกค่ะ ข้าวผัดฟักทอง อร่อยมาก แตงเราก็ล่อเป็นดุ้นๆอย่างเงี้ยค่ะแตงบ้านเราเอง แตงในสวนกัดกินได้สบายๆ ไม่มีสารพิษค่ะ <coughs> อร่อย ใส่น้ำปลาพริกไว้หน่อย อร่อยมาก ใส่น้ำปลาพริกยายไม่กินเผ็ด แต่กินหอม แต่มีพริกนะคะ อันนี้พริกในสวนเราเองมันก็เลยไม่ค่อยแดง พริกเราปลูกเอง ส่วนพริกต้นใหญ่ๆอ่ะ ยังไม่มา เขาไม่แดง ปีนี้สายมากปลูกไม่ทันนะคะ เมนูเนี้ยกูด หรือว่าดีสำหรับเด็กๆที่ไม่ทานผักค่ะ มันแบบมันนัวเลยค่ะ อร่อยมาก ขอบอก เมนูผัดฟักทอง ไม่ใช่ผัดฟักทอง ข้าวผัดฟักทอง กัดจะเป็นดุนๆเนี่ย อ่อนของเราเอง คราวนี้เราก็ได้อาหารหนึ่งมื้อแล้วค่ะ วันนี้มันหยุดว่างก็ถ่ายไว้ บางทีเราถ่ายบ้างเยอะแยะ อย่างคลิปไปเที่ยวเงี้ย เราถ่ายแล้วแฟนเปิดเรดิโอมันก็ไปติด มันก็แดง แล้วก็ไปลบออก ลงไปแล้วเพื่อนก็มาชมมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวยายเข้าไปดูเพื่อนๆนะคะ หยุดโอกาสยายแค่หยุดแค่วันเดียว คนแก่อะคนพิการอะกลับมาก็เหนื่อย งานบ้านแทบไม่ได้ทำเลย อร่อย แต่อันนี้กรอบมากเลย ไม่ส่งหน้าคนกินเพราะว่าคนกิน <laughs> หน้าไม่สวย <laughs> ถามว่าหน้าไม่สวย ทำไมถึงไม่สวย ตื่นขึ้นมาก็กินเลยอะ ล้างหน้าแปรงฟันก็กินเลยอะ ก็เลย นะ คนแก่ทำอะไรมากมาย ไม่ได้ออกข้างนอก ไม่ได้เข้าสังคม วันหยุดก็อยู่กับบ้านทำความสะอาดบ้าน อีกอย่างยายไม่ตั้งกล้องด้วย ช่วงนี้ไม่มีเวลาแม้กระทั่งตั้งกล้องอะ อุปกรณ์ก็ ตอนที่ว่าเราทำ YouTube ใหม่ๆอะมันเป็นช่วงโควิด เวลาเยอะ งานก็ไม่ค่อยได้ทำนะ สภาพนั้นใครๆก็รู้ ตกงานกันเยอะ ยายไม่ตกงานแต่ว่า นะ เวลาใครเป็นอะไรเงี้ย เราก็จะไม่เข้างาน คนป่วยเป็นโควิด เราก็จะไม่เข้างาน เพราะเรากลัว เมื่อวานทำความสะอาดบ้าน มันก็เลยมีโต๊ะกินข้าวสายๆอย่างเงี้ย ไม่งั้นรกรุงรังไปหมดเลย บอกตรง ขนหมานี่ เป็นกองเลยอะ เรามีทั้งหมาทั้งแมวไง คือ บอกว่าจะบอกว่าสกปรกก็สกปรกแหละ เพราะว่าไม่มีเวลาได้ทำเลยอะคือคนแข็งแรงอะเขาก็ยังได้จับนู่นจับนี่เนาะ แต่ยายไม่แข็งแรงอะ กลับมาก็ขาก็ปวดแล้ว ขาที่พิการนะเนาะ มันก็เลยแบบ กลายเป็นคนขี้เกียจไป แบบแล้วช่วงนี้เข้าหน้าอากาศเย็นด้วย เก็บของทิ้งไปเยอะเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้ เท่ากับว่าสองครอบครัวรวมกันน่ะ คือบ้านใหญ่อะ ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็คือบ้านเนี่ยจริงๆมันเป็นบ้านสองของเจ้า บ้านฝั่งที่ยายกำลังนั่งคุยอยู่เนี่ย เป็นบ้านที่เราซื้อจากคนที่เขาเป็นเจ้าของแล้วเขาไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วเขาก็เสียชีวิตไปนะ แล้วก็เล่าหน่อย แล้วคราวนี้ พวกครอบครัวเขาก็ขนแต่สมบัติที่มีค่าไป ขยะก็ทิ้งไว้เราเต็มเลย หม้อดำๆหม้อแบบ แต่หม้อดำๆนี่มันไม่ดำอะไรนะ มันดำที่ว่าคนนั้นน่ะ เขาชราเขาก็ไม่ได้ขัดไม่ได้ถู มันก็ไขมันก็ทำแบบเกาะติดเลยดำหมด มันก็ดูไม่น่านี่นะ แต่หม้อเนี่ยเป็นหม้อสแตนเลสอย่างดีมีราคา ยายก็เอามาขัดมาล้าง จนหม้อสวย ตอนเนี้ย พอซื้อนะซื้อแพงนะ ยายก็เลยเก็บ ตอนนี้เก็บว่าจะขนไปประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นสองบ้านรวมกันแล้วบ้านนู้นก็หม้อเยอะ ทำมาสองบ้านรวมกันเพราะอะไร เพราะบ้านนู้นก็ กูติเน่ก็เสียชีวิตไปแล้ว เขาเรียกว่าสมบัติ อุปกรณ์อะไรก็ทั้งหลายตอนนี้ก็ตกเป็นของเราหมด ก็ต้องใช้ เราก็เลยว่ามันเยอะแล้วเราก็สองคนผัวเมียเนาะเก็บไปเมืองไทยมั่ง ไปซื้อเมืองไทยก็แพง ที่จริงอะถ้ามาคิดค่าเครื่องบินมันก็แพง แต่เราไปแล้วเราไม่ได้ขนของไปไง เราก็เอาติดกระเป๋าไปน่ะ พูดตรงๆเนี้ย เอาติดกระเป๋าไป ไปไว้ใช้ที่บ้าน ซื้อมันก็ตังค์อีกนะ พูดตรงๆ เอาค่ะ ยายจบคลิปแค่นี้ยายได้คลิปแล้ว นะโชคดีและมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนยาย ยายไม่ลืมทุกคนนะคะ มีเวลาก็จะรีบเข้าไปเลย ก็อย่างที่รู้ๆถ้ายายมีเวลาเหมือนคนอื่น ยายคงจะไปยันไหนแหละ แต่ยายไม่มีเวลาจริงๆ บางครั้งยายก็ไม่ทำช่อง แต่ว่าช่องเนี้ยยายเก็บไว้เพราะว่าเผื่อยายว่างเกษียณแล้วยายก็จะมีช่องเป็นของตัวเอง เพราะเราสำเร็จแล้วไง เราได้ทุกอย่างแล้ว แต่ไม่เก็งรายได้ในช่วงนี้นะคะ โชคดีและมีความสุขค่ะ